เราไม่รู้เลยนะครับว่า ตายเมื่อไหร่ นะตายที่ไหน ตายเวลาไหนและตายเพราะอะไร นะครับเป็นสิ่งลึกลับสำหรับเรา นะ ตายเมื่อไหร่ไม่รู้ นะ จะตายตอนอายุ20ปีหรือ30ปีหรือ40ปี50ปีไอ้ตอนนี้มันก็60อะไรเข้าไปแล้วไอ้ตอน70ตายหรือเปล่าหรือ80ตายไม่รู้ นะรู้แต่ว่ามันต้องตาย เด็ดขาด
อาจารย์คะเอามาผนวกกันนะคะการเจริญมรณสติเนี่ยกับการที่ไปประกันชีวิตเพื่อให้คนข้างหลังอยู่สบายเนี่ย มันเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
ไม่เรื่องไม่ใช่มันไม่เหมือนกันไอ้คนประกันชีวิตบางทีเป็นอย่างนี้ได้อีกนะ คือว่า ฉันไม่ได้อยู่ในดูโลกดูทรัพย์สมบัติในโลกนี้เพราะฉันจะต้องตายก็ขอให้ลูกให้หลานมัน อยู่อย่างสบายสบาย นะดูโลกนี้แทนอะไรทำนองนั้น นะ คือใจนะมันเหมือนไม่ยอมละโลกนี้ไปเพียงแต่ว่ารู้อยู่ว่าต้องตาย เดี๋ยวก่อนในการที่รู้ว่าเราต้องตายอย่างนี้ชื่อว่า เป็นผู้มีมรณสติไหม
อย่าง
เนื่องนะไปถามใครนะเด็กแม้แต่เด็ก นะครับ ถ้ามันเดียงสาสักหน่อยมันก็รู้เลย ว่าต่อไปมันจะต้องตายโจรมันก็รู้
ไม่ใช่สักก็รู้ว่าต้องตายนะคะคนที่ประกันชีวิตเขามีแผนว่าเขาตายแล้ว เขาจะทำความสวัสดีให้กับคนที่เหลืออย่างไร
ก็เขาก็เยื่อใยคนอื่นนั่นแหละไปว่าเขาไม่ได้แต่ว่าแค่นี้ไม่เกี่ยวกับมรณสติอะไร
แล้วก็ไม่ได้เด็ดขาด
คนมัวเมาในชีวิต ก็ทำอย่างนี้ได้ไม่มัวเมาก็ทำได้ นะ ไอ้มัวเมาในชีวิตคือยังไงคือไม่คำนึงถึงเลยว่าจะตายเมื่อไหร่ นะครับ ตายเวลาไหนก็ไม่รู้นะ เช้าสายบ่ายเย็นประการได้ไม่มีโอกาสจะรู้ ตายที่ไหน ที่บ้านหรือที่โรงพยาบาลหรือกลางถนนอะไรไม่รู้กัน นะครับ เพราะเหตุไรตายก็ไม่รู้เป็นมะเร็งตายหรือว่าแก่ตายหรือ ไม่รู้ไปที่ตั้งนั้นนะฮะ นะ แต่รู้สามารถรู้ได้ว่าความตายมันมาถึงเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับไอ้คนที่ เราทราบข่าวว่าเมื่อวานเนี่ย เรายังเจอยังพูดคุยกันสนุกเลยวันนี้โอ้ ได้ข่าวว่าตายไปแล้ว นะก็มีเห็นไหม คนนั้นนะเขารู้ตั้งเมื่อไหร่ว่า วันต่อไปนี้เขาจะตายไม่ได้อยู่ในจิตใจเลยไม่ได้นึกเลย นะครับก็หัวเราะหัวใคร่สนุกสนานบันเทิงอะไรก็เข้าไป นะ
นิดนึงนะคะ การเจริญอภิณหปัจจเวกขณ์เป็นการละวิปลาส
มันไม่ถึงกับกระเทือนถึงวิปลาสนักเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันไม่ให้วิปลาสนั้นกำเริบ <coughs> ครับ
ถ้าเกิดว่า เราไปบอกคนมีอายุเนี่ยเราว่า ให้ทำบุญเอาไว้เพราะตายปุ๊บแล้วก็ต้องเกิดทันทีอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เลยบอกให้สะสมกุศลเอาไว้แล้วอย่างนี้จะเป็น
เอามาอีกที
ถ้าเราได้บอกผู้มีอายุครับสมมติเราบอกว่าเนี่ยทำบุญเข้าไว้นะครับคือตายปุ๊บแล้วก็ต้องเกิด
ตายเกิดทันทีแล้วไง
ก็อย่างนี้จะเป็น เลี่ยงไหมครับ นิจจะ
มันไม่ใช่นะเพราะความจริงมันเป็นอย่างนั้นตายแล้วก็จะต้องเกิดทันที สำหรับเรา นะ ถ้านิจจวิปลาสมันเป็นอย่างนี้ตายแล้วจะต้องเกิดแน่นอนประการเดียวไม่มีประการอื่น นะ นั่นก็คือไม่คำนึงถึงเหตุถึงปัจจัย ที่ทำให้เกิด นะครับเอาแต่ว่าเกิดเกิดเกิดเป็นนิจจวิปลาสได้ นะ เราเรียนพุทธศาสนารู้อยู่แล้วว่า สังกัตธรรมทั้งหลายเนื่องอยู่กับเหตุกับปัจจัย นะรู้อยู่ว่าไอ้ที่เราตายแล้วต้องเกิดก็เพราะว่าเรายังมีปัจจัยคือกิเลสและกรรม ยังรับปัจจัยนั้นไม่ได้ก็ต้องเกิดเป็นธรรมดา นะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่มีปัจจัยนี้เราก็ไม่เกิด นะเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เกิดซะทุกกรณีไม่เกิดก็ได้ มันมีเงื่อนไขนะครับ สำหรับคนที่เป็น หนักแน่นในสัตตทิฏฐิว่างั้นเถอะ นะ ความเห็นผิดว่าเที่ยงยั่งยืนพวกนี้ นะ ไม่มีการยอมรับข้างไม่เกิด นะครับว่าหมดเหตุหมดใจปัจจัยแล้วก็จะไม่เกิดไม่ยอมรับอันนี้ ยอมรับข้างเดียวว่าจะต้องเกิดนะครับ อย่างนั้นเขาเรียกว่าสัสสตทิฏฐิ นะ ทีนี้เราเรียนมาดีแล้วเราไม่มีสัสสตทิฏฐิพวกนั้นแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังมีนิจจวิปลาสอยู่ยังละไม่ได้ เพราะฉะนั้นสัสสตทิฏฐิแม้ไม่มีไม่กำเริบเพราะเราเรียนมาดีนะครับก็ยังมีโอกาสกำเริบได้ เมื่อเราไปเสวนากับไปพวกมิจฉาทิฏฐิที่มีความเห็นแบบนี้ หรือว่าเราตายไปละจากโลกนี้ไปเกิดในตระกูลมิจฉาทิฏฐิ นะ เรียนมาดีแต่หนหลังนะครับแค่นั้นมันไม่เพียงพอ ทิฏฐิก็กำเริบอีก นะครับ ทั้งอุจเฉททิฏฐิทั้งสัสสตทิฏฐิอุจเฉททิฏฐิในขาดศูนย์ชาติหน้าไม่มี นะ นี่เป็นอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้มีนิจจวิปลาสอยู่นะครับพอไปเกิดในตระกูลที่เป็นสัสสตทิฏฐิก็แหม ไปเป็นปีเป็นขลุ่ยได้เลยกำเริบขึ้นมาได้ นะเวลานี้แม้นิจมีนิจจวิปลาสแต่สัสสตทิฏฐิที่เห็นว่ายั่งยืน ชาติหน้าจะต้องเกิดอีกแน่นอนนะ ไม่กำเริบนะขึ้นมานะก็เพราะอาศัยการสดับตรับฟังเท่านั้นเอง นะ ถ้าจะให้นิจจวิปลาสเบาบางมีอย่างเดียวเท่านั้นทำอะไร ก็เจริญสติปัฏฐาน นะกระทบถึงวิปลาสโดยตรง
อาจารย์ การที่รู้นิมิตแห่งความตายเนี่ยเพราะมนุษย์หรือว่าเทวดา เพราะว่าเทวดาเหมือนกับว่าจะคาดหวัง การเจริญมรณสติเกี่ยวว่า รู้ว่ามันจะจุติไปนรกแล้ว
ครับ
อย่างนั้นจะอธิบาย
ก็รู้ตัวด้วยได้ อะไรในฤทธิ์ที่เกิดจากวิบากของกรรมช่วยรู้ได้แค่นั้นเองในภพถัดไป แต่เกินเลยไปกว่านั้นไม่รู้ นะครับ
ที่ ความตายที่บอกไม่รู้ว่านิมิตหมาย
อ๋อไอ้นิมิตอันนี้ไม่ใช่นิมิตอันนี้เป็นเพียงแต่รู้ว่าตายเท่านั้นเอง เหงื่อไหลออกจากรักแร้ นะครับ ไอ้ผ้าทรงเศร้าหมองเครื่องประดับเศร้าหมองวิมานก็ดูโทรมไปอะไรอย่างนี้ นะครับ นะเป็นเพียงรู้ให้ เพียงบอกให้ทราบว่าจะต้องจุติ ไม่ได้บอกให้รู้ว่าจะไปไหน นะท่านรู้ของท่านเองว่าจะไปไหนถ้าท่านพิจารณา นะครับไปสุคติก็ได้ทุคติก็ได้ นะ เหมือนพระโพธิสัตว์จุติจะมาปฏิสนธิเป็นเจ้าชายสิทธัตถะก็มีอาการอย่างนี้ แต่ว่าทรงสั่งสมกุศลมูลไว้หนาแน่น เพราะฉะนั้นเลือกเกิดได้ ใครบอกว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้ ถ้าเป็นพระโพธิสัตว์ได้ <laughs> เอาจริงๆครับ ถ้าเป็นพระโพธิสัตว์เลือกเกิดได้ นะ พอรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องตายแล้วอย่างนี้ท่านก็ประสงค์จะเกิดเป็นเทวดานั่นแหละต่อไปอีก จนเท่าสักกะเท่าสันดุสิต นะพร้อมทั้ง เทวดาที่เป็นบริวารทั้งหลาย นะรวมพวกก็ไปทูลขอลง นะให้มา เกิดในเมืองมนุษย์เถิด จะได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าประกาศพระศาสนา ยังความสุขความสวัสดีเกิดแก่ชาวโลก นะก็เกิดมหากรุณาขึ้นเปลี่ยนพระทัย นะครับ จากไอ้ความคิดที่จะเกิดเป็นเทวดานะมาคิดจะเกิดเป็นมนุษย์คราวนี้ นะครับ พระโพธิสัตว์อย่าว่าแต่ พระชาติสุดท้ายเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าหากว่าได้รับพยากรณ์เป็น นิยตโพธิสัตว์คือพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนรับประกันว่างั้นนะว่าจะต้องได้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอนก็เรียกว่านิยตโพธิสัตว์นะครับ แม้ท่านได้อรูปฌานนะ ท่านก็จะไม่ไปเกิดในอรูปพรหม เพราะว่าไม่ประสงค์จะไป นะครับเกี่ยวกับว่าถ้าไปเกิดในอรูปพรหมและไม่อาจจะบำเพ็ญบารมีให้เต็มได้ นะ เกิดเป็นอรูปพรหมพรหมไม่มีรูปและจะให้ทานยังไง ให้ทานเนี่ยมันวัตถุเข้าของนะ ถึงสละเครื่องในตัวก็แต่รูปตาบ้างอะไรบ้างชีวิตมันก็เป็นเรื่องของรูปธรรมทั้งนั้น นะ ศีลบารมีก็ไม่อาจจะบำเพ็ญได้ นะ คนเรารักษาศีลทำไม นะทำไมต้องรักษา เพราะถ้าไม่รักษาแล้วก็จะไปฆ่าสัตว์ นะ ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเพราะฉะนั้นถ้ามีศีลแล้วจะไม่ประพฤติอย่างนั้น มีแต่นามอย่างเดียวไม่มีรูปฆ่าใครเขาก็ไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> นะเนกขัมมะออกบวชอย่างนี้ นะออกบวชเนกขัมมะนั่นก็คือว่าหลีกไปจากกามคุณ รูปเสียงกลิ่นรสอะไรเกิดเป็นอรูปเราก็มีแต่นามอย่างเดียวมันแสนที่จะหลีกห่างอยู่แล้วนี่อย่างนี้เป็นต้น นะครับ เมื่อไม่ใช่โอกาสที่จะบำเพ็ญบารมีได้จึงไม่มีพระประสงค์จะไป แล้วก็ไม่ไป จิได้ตามนั้นจริงๆนะครับ เทียบกับท่าน กาลเทวินดาบทเห็นไหมครับ ได้อรูปฌานเหมือนกัน ทีนี้มา ตรวจ นะพระมหาปุริสลักษณะของเจ้าชายพบว่าต่อไปจะสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกาศพระศาสนาแน่นอนดีใจว่าเราจะได้ฟังธรรม มาตรวจดูอายุของตนปรากฏว่าตายซะก่อนหน้าที่พระโพธิสัตว์จะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละแกร้องไห้เลย นะ ถามว่าทำไมร้องไห้ เพราะว่าจะต้องไปเกิดเป็นรูปอรูปพรหม พอเกิดเป็นอรูปพรหมแล้วมันไม่มีอุปกรณ์รับฟังธรรมได้ ตาไม่มีหูไม่มี มีแต่นามธรรม แกก็เลยร้องไห้อยู่ไม่ได้ฟังธรรม นะ แสดงแกไม่อาจจะห้ามความเกิดได้ อารูปสมาบัติเป็นสมาบัติชั้นสูง ย่อมข่มอานุภาพของสมาบัติชั้นต่ำหมดเลย โดยการ เป็นอุปฆาตกกรรมตัดรอนอำนาจของกรรมที่ต่ำกว่าแล้วแย่งให้ผลเสียเอง นะเป็นอย่างนี้นะครับ
เสื่อมไม่ได้ กรณีทำให้ฌานเสื่อม
ทำไมนะ
ถ้าฌานเสื่อมไม่ได้หมายถึงว่าไปเสพกามคุณอะไรเงี้ย
อ๋อ เสพอะไรหรอกคนได้ฌานนะหมดความยินดีในกามคุณไปหมดแล้ว นะ ขืนจับนางงามนุ่งน้อยห่มน้อยเอามาแวดล้อม นะไอ้แกได้เห็นฌานจะได้เสื่อมจะได้ไม่เกิดในรูปประพรหมผมว่าแกนั่งก้มหน้าไปดูนะ หรือดูไปก็เหมือนไม่ได้ดูไม่ถือเป็นสาระอะไรคือไม่ดื่มด่ำ ไอ้ก้มหน้านั้นแสดงว่ายังมีนะจริงๆนะครับ กลัวว่าจะไปชอบก็เลยก้มไว้ แต่ผมว่าแกนะคงไม่ก้มหน้าหรอกคือว่าไม่เห็นเป็นสาระไปเลย นะครับ ไม่สนใจไปเลยนั่นแหละ ตาเห็นไปแต่ใจไปอยู่ที่ไหนไม่รู้อย่างทำนองนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสที่จะฌานเสื่อม
แต่แล้วถอยเป็นรูปฌาน
นะครับ
ถอยเป็นรูป
อ๋อถ้ารูปฌานยังบำเพ็ญบารมีได้ พระโพธิสัตว์นะครับยังเกิดเป็นรูปประพรหมบำเพ็ญบารมีได้
ถอยในการแล้วคือที่ยอมถอยเป็นรูปฌาน
อะไรฮะ
ถอยฌานมันให้มันเหลือแค่รูปฌาน
อ๋อลดลงมาเหลือแค่รูปฌาน มันเป็นอย่างนี้นะครับถ้าได้อารูปฌานแล้วนะมันเป็นฌานที่ก้าวล่วงรูปฌานหมด นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ดีๆจะมาลดกันไม่ได้ นะไม่ได้ เหมือนคนขึ้นไปอยู่บน ชั้นดาดฟ้าไม่มีกระไดจะลงนั่นแหละ <laughs> ไม่อาจจะได้อะไร
แล้วสรุปแล้ว มีตนเป็นที่พึ่งการจะมีตนเป็นที่พึ่งเนี่ย เลยกลายเป็นมีได้แต่พุทธศาสนิกชนเท่านั้นเอง
ถู
นะคะ
ก ในศาสนาอื่นเนี่ยคนนับถือศาสนาอื่นไม่อาจจะมีตนเป็นที่พึ่งได้ เขาก็ไม่ประสงค์อยู่แล้วเพราะประสงค์จะมีพระเจ้าเป็นที่พึ่งพระพรหมเป็นที่พึ่งอะไรอยู่แล้ว นะ แต่ว่าของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงยกย่องนะ แต่ความเป็นคนมีตนเป็นที่พึ่ง นะขนาดพระภิกษุขอพึ่งพระองค์ อะไรอย่างนี้พระองค์ยังปฏิเสธแล้วนะให้เธอนั่นแหละตัวเธอนั่นแหละเป็นที่พึ่งของเธอเอาอย่างนี้นะครับ แล้วทำไมถึงการเจริญสติปัฏฐานเป็นต้นจึงนับว่ามีตนเป็นที่พึ่ง นะ เพราะว่า ใคร คนอื่นมาทำแทนให้ไม่ได้ นะครับเป็นของเนื่องในตน นะใครจะได้ที่พึ่งอันนี้คือสติปัฏฐานก็ต้องเจริญสติปัฏฐานเอง นะครับ ไม่ใช่ไปเที่ยวสะกิดใครเห็นว่าเขา เคยเป็นหนี้เราเคยให้ยืมตังยืมใช้ นะตั้งแสนจะไปเจริญสติปัฏฐานแทนทันที นะฉันไม่มีเวลาแล้วก็ตัวเองก็จะเอาผลจากการเจริญสติปัฏฐานของเขา สร้างความสุขความสวัสดีให้แก่ตนนั้นเป็นไปไม่ได้ สติปัฏฐานเป็นของเนื่องอยู่ในจิตสันดานตนเกี่ยวกับว่าตนจะต้องเจริญเอง จึงนับว่าเป็นประโยชน์ตน นะครับเป็นอย่างนี้นะ
ดังนั้นอาจารย์ที่เขาพูดกันนิยมว่ามีคนพูด ทางเท้าหาเห็นว่าไม่ตอบกัน เขาจะพูดความหมายว่าอะไรที่จะให้คำพูดนี้จะใช้ ไปทำ
อ๋อก็อาศัยปฏิภาณของเราเองไงโดยที่ไม่ต้องให้ไปคลาดเคลื่อนกับ คำสอนของท่าน อัตตาหิอัตโนนาโถอัตตาเนี่ยตนนะครับ ก็หมายถึงอธิกุศลของตนเนี่ยคือจะสติปัฏฐานที่ตนเจริญได้อะ นั่นแหละเป็นที่พึ่งของตน ใครเจริญก็เป็นที่พึ่งของคนนั้น นะเราเจริญก็เป็นที่พึ่งของเรา นะสติปัฏฐานนั้นเป็นตนนะเป็นของเนื่องเป็นอัตตาในที่นี้ก็คือเป็นของเนื่องอยู่กับตนนั่นเองนะครับ ใครเจริญได้นะก็เกิดอยู่ในจิตสันดานของคนนั้นก็เป็นที่พึ่งของคนนั้นนะ เพราะฉะนั้น อย่ามาเที่ยวกินแรงกัน <laughs> ต่างคนต่างเจริญ นะครับต่างคนต่างรักษาสิกขาสาม ศีลสมาธิปัญญา นะครับ นะอบรมไปเรื่อยๆถึงบรรลุถึงมรรคถึงผล บรรลุอรหัตผลเมื่อไหร่ก็เป็นอันว่า มีที่พึ่งที่สูงสุดนะครับ อรหัตผลนั่นแหละนับว่าเป็นตน นะ เป็นของเนื่องในตนนั่นนะตนเป็นแล้วก็เป็นที่พึ่งของตนนั่นแหละเป็นอย่างนี้นะครับ
คือบางทีเนี่ยบางคนเขาเจริญสติปัฏฐานมากหรือว่าแบบได้ซาบซึ้งในพระศาสนามากเขาก็บางทีแบบเล่าแต่ฮาเลย แล้วก็เหมือนกับว่ามันก็อาจจะขัดแย้งกันว่าเขาก็ เลิกสร้างประโยชน์ปัจจุบันแต่ว่าเลิกการแสวงหาทรัพย์สินอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยก็คือว่ามามุ่งทางนี้อย่างนี้ถือว่ แบบ น่าจะเป็นการ
อ๋อถ้าหากว่ามุ่งทางนี้จริงๆนะครับน่าจะบวชนะครับ ถือเพศเป็นพระภิกษุ นะมันถึงน่าจะเป็นอย่างนั้นไอ้ที่ไม่บวชเนี่ยเราลองถามก็สิเพราะเหตุอะไร นะ แล้วก็จริงๆอ่ะ มันเกี่ยวกับว่าไม่กล้าทุ่มลงไปเต็มที่ ที่ไม่กล้าทุ่มไปเต็มที่ก็เพราะว่ายังห่วงนั่นยังห่วงนี่ไง นะครับยังห่วงนั่นยังห่วงนี่อยู่ นะ อะไรนะบ้านยัง ผ่อนไม่หมดเลยเรื่องอะไรไปบวชนะยังใช้ไม่คุ้ม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะสารพัดแหละ นะครับไอ้คำตอบนั้นแหละ มันเป็นเครื่องแสดงว่ามีตนเป็นที่พึ่งอยู่บ้างก็ไม่ได้เต็มไม่ได้บริบูรณ์อะไร
ในกรณีอย่างนี้อาจารย์คะ กับคนที่เข้าไปแล้วบอกฉันจะต้องสำเร็จใน3 เดือน 6 เดือน
อ๋ออย่างนั้นก็อย่างนั้นคนประมาทกิเลส
อย่างนี้จะ
นะมันอีกอันนึงคนละเป็นคนละประเด็นกันไป นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนที่บวชนั่น นะกลับมาบอกว่าแหมไม่บวช ทำกุศลได้สะดวกกว่า นะ เพราะว่าถ้าบวชแล้วไปอยู่คลุกคลีกับพระภิกษุรูปอื่นที่เขาไม่เอาด้วย นะบวชเป็นพระนะทำอะไรทำกันเป็นทีม นะครับ ทีนี้เขาต้องการให้เราร่วมด้วยในเรื่องนั้นๆงานวัดอะไรก็ นะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ แหมมันเป็นเสี้ยนหนามของพรหมจรรย์นะ ไองานวัดนะผมเคยเห็นไอ้ที่วัดสะเกษตอนเป็นบรรยายธรรม นะ พระจัดการเกี่ยวกับตอนนั้นสมัยนั้นยังใช้จานเสียงยังไม่มีซีดีอะไรกับเขาหรอก นะ ท่านก็ยกเลยนะ ว่ายกไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะอาร์มมันนะใช่ไหม ไอ้แผ่นเสียงอะ ยก ขึ้นมาเอาแผ่นเก่าออก ใส่แผ่นใหม่เข้าไปหัวห่าง จึกเสียงเพลงก็ดังต่อไป นะ และตัวท่านก็ พูดโฆษณาไป นะว่าเงินที่ได้เนี่ยเอาไปสร้างอะไรอะไรบ้าง เรียกร้องคนที่มีศรัทธา พูดไปพูดมาแผ่นเสียงหมดยกเองเรียกว่าเป็นดีเจ นะเป็นอย่างนี้นะครับมาอยู่กันอย่างเงี้ยก็ต้องทำ เพราะว่าเขามอบหมายหน้าที่ให้ทำถ้าไม่ทำก็ต้องขัดใจกัน นี่อย่างนี้นะครับ นะไอ้ทำนองอย่างเงี้ยแล้วก็เลยไม่สะดวกไปการบวชเลยไม่สะดวก ไม่เที่ยวตามท่านสมชายแต่อยู่วัดไม่ค่อยได้ต้องไปอยู่ตามสำนัก เพราะสำนักเขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ พระท่านประพฤติพรหมจรรย์จริงๆเรื่องรบกวนเหล่านี้จึงไม่มี ถ้าจะเอาเรื่องนะอยู่วัดไม่ได้นะถ้าจะ เคร่งครัด ในเวลานี้นะครับต้องไปอยู่ตามสำนักที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อการนี้ ถึงจะค่อยสะดวกหน่อยนะเป็นอย่างนั้นไปนะครับ ดู นะอุตส่าห์ไม่มีเมีย มาบวชเป็นพระแล้วก็มีลูกให้เลี้ยงจนได้เห็นที่เล็กดีไหมล่ะนะครับ เพราะถือว่าเป็นญาติกันรู้จักกันก็จะมาฝากท่านไม่ไปไหนไม่ใช่เลยวันนี้ ว่างั้นนะ ถ้างั้นฝากไอ้นุ้ยมันสักวันนะว่างั้น เป็นอย่างนั้นไป สารพัดจะทำกับท่าน ก็พอสมควรแก่เวลานะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์บ้างตามสมควร ต่อไปนี้ถ้าท่านจะเป็นคนมีที่พึ่งก็ขอให้หาโอกาสเจริญสติปัฏฐานเถิดนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่มีโอกาสก็ขอให้เจริญมรณสติไปเรื่อยๆสยบวิปลาสได้สักส่วนหนึ่ง นะครับก็นับว่า เป็นเหตุทำให้ตัณหาของท่านไม่กำเริบ นั่นแหละจะประสบความสุข กายสบายใจ สุขความสุขทางใจนะครับปลอดพ้นจากทุกทางใจไปได้มากมายทีเดียวนะครับขอเพียงเท่านี้ในที่สุดนี้ก็ขอความ